ที่สโมสร IRPC Sport Complex ค่ะซึ่งอยู่ที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบขาเทียมพระราชทานมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ได้ร่วมกับบริษัท IRPC จำกัดมหาชนออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานให้กับผู้พิการในจังหวัดระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 กรกฎาคมค่ะมีนายแพทย์วิรัต พันพานิชรองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิและผู้แทนบริษัท IRPC จำกัดมหาชนร่วมส่งมอบขาเทียมให้กับผู้พิการจำนวน 107 รายโดยส่วนใหญ่มีสาเหตุจากการตัดขาที่มาจากอุบัติเหตุการจราจรร้อยละ 71 โรคเบาหวานและโรคหลอดเลือดร้อยละ 23 อุบัติเหตุอื่นๆร้อยละ 5 และพิการแต่กำเนิดร้อยละ 1 ค่ะนอกจากนี้ยังได้มีการฝึกอาชีพให้กับผู้พิการเพื่อให้มีอาชีพเลี้ยงดูตัวเองต่อไปทั้งการเลี้ยงไข่มอบพันไก่ไข่แก่ผู้พิการและญาติจำนวน 8 ครอบครัวครอบครัวละ 10 ตัวรวมเป็น 80 ตัวค่ะโครงการออกหน่วยทำขาเทียมเป็นหนึ่งในโครงการ CSR ที่ IRPC ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดีขึ้นควบคู่กับการสร้างสรรค์นวัตกรรมตามวิสัยทัศน์ขององค์กรโดยตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมา IRPC ได้บริจาคเม็ดพลาสติกโพลีโพรพิลีนเกรดพิเศษจากนวัตกรรมของ IRPC ที่ได้จากการค้นคว้าวิจัยพัฒนาร่วมกับมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีปีละประมาณ 20 ตันค่ะเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตโดยตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2564 สามารถผลิตขาเทียมให้แก่ผู้พิการโดยผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติกของ IRPC จำนวน 32,632 ขาค่ะ